สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ำวันนี้อยู่กับคุณณัฐพงษ์ธีรพัฒานนท์และดิฉันนิสาการกีตะเมคินค่ะ มาดูข่าวในแวดวงวิทยาศาสตร์กันบ้างนะคะ สวทช จัดการแข่งขันหุ่นยนต์รอบชิงชนะเลิศ RDC สองพันสิบสี่ เพื่อแสดงศักยภาพการสร้างหุ่นยนต์ของเด็กไทย ทีมชนะเลิศจะเป็นตัวแทนไปแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติที่ประเทศโมร็อกโกเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ นายวีรศักดิ์อุดมกิจเดชา ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เปิดการแข่งขันออกแบบและสร้างหุ่นยนต์แห่งประเทศไทยครั้งที่ เจ็ด หรือ RDC สองพันสิบสี่ Robot Design Contest รอบชิงชนะเลิศที่ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่า โดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ร่วมกับหลายมหาวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ทักษะความสามารถของเยาวชนไทย ด้านการศึกษาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ รวมทั้งให้เด็กไทยสนใจศึกษาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์มากขึ้น สำหรับการแข่งขันในปีนี้ใช้หัวข้อหุ่นยนต์กำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อสร้างพลังงาน ซึ่งเป็นการควบคุมหุ่นยนต์ให้รู้จักแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ออกจากขยะทั่วไป และการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน จาก ยี่สิบเจ็ด สถาบัน และเหลือผู้เข้านี้ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวภาคค่ำในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ทีมข่าวทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ